เกริ่นนำ สืบเนื่องจากมีกลุ่มบุคคลทั้งจากไทยและต่างชาติสร้างสื่อหลายรูปแบบเพื่อโจมตีใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่องและเผยแพร่ไปในวงกว้างด้วยทุนและความเป็นมืออาชีพของพวกเขา ทำให้สื่อเหล่านั้นดูน่าเชื่อถือส่งผลให้ผู้รับสื่อคล้อยตามได้โดยง่าย ตัวอย่างเช่น นิตยสารต่างชาติใช้ข้อมูลบิดเบือนเพื่อจัดอันดับให้ทรงเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลก ส่งผลให้มีการขยายผลต่อไปในหลายสื่อทำให้เกิดการเข้าใจผิดตามมาอีกหลายด้าน จากการมีชีวิตที่ต้องคลุกคลีอยู่กับผู้ศึกษาและปฏิบัติธรรมนะครับและภายหลังมาจัดทำเว็บไซต์ธรรมะผลิตสื่อธรรมะแจกฟรีมาหลายปีเป็นวิทยากรบรรยายธรรมะด้านวิทยาศาสตร์ทางจิต จึงมีโอกาสรับรู้ข้อมูลอีกแง่มุมที่หลายคนอาจไม่เคยได้รู้หรือได้ยินมาก่อน และด้วยพบว่าคนกลุ่มใหญ่แม้จะหมิ่นสถาบันแต่ก็ยังเชื่อในบาปบุญและกฎแห่งกรรม ทุกคนล้วนอยากให้ประเทศเจริญ แต่เลือกที่จะเชื่อและเสพข้อมูลเพียงด้านเดียว ทำให้เกิดการเข้าใจผิดต่อกันได้ จึงคิดว่าคงดีต่อทุกฝ่ายนะครับหากมีการนำเสนอข้อมูลในเชิงศรัทธาที่มาจากบุคคลที่น่าเชื่อถือและเป็นกลางเหมือนที่เราส่วนใหญ่อาจต้องมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเป็นเบื้องต้น ต้องเชื่อมั่นว่าพระองค์ดีจริงรู้จริงเชื่อถือได้ จึงทำให้น้อมนำคำสั่งสอนมาปฏิบัติได้อย่างจริงจังอีกที คำชื่นชมที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 จากเหล่าพระอริยะที่หลายคนล้วนเคารพศรัทธาอยู่แล้ว อาจทำให้ฉุกคิดได้ว่า สิ่งที่เชื่อที่คิดและทำไปมันถูกต้องสมควรหรือไม่ และเพราะเหตุใด บุคคลที่งดงามไปด้วยศีลาจารวัตรทำประโยชน์ให้พระศาสนาและประเทศชาติมามากมาย ถึงได้มีความคิดไปในทางสรรเสริญชื่นชมในหลวงพระองค์นี้ทั้งหมด ข้อความในหนังสือส่วนใหญ่รวบรวมมาจากเสียงเทศหรือหนังสือของผู้ทรงคุณธรรมแต่ละท่านที่บันทึกไว้ สำหรับเรื่องส่วนน้อยที่มาจากคำบอกเล่านั้น เห็นว่ามาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือพอสมควร จึงนำมารวมไว้ด้วย แต่ใช้เป็นเพียงส่วนเสริมเหมือนเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ แต่จุดสำคัญคือการนำเสนอประวัติผลงานของแต่ละท่านแบบย่อสั้นเข้าใจง่ายมาเผยแพร่ เพื่อประกาศคุณความดีของครูบาอาจารย์ให้คนรุ่นหลังได้รู้จักไปพร้อมกันด้วย ขอนำตัวอย่างข้อความจากพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งสมัยก่อนบวชเป็นพระท่านมีความสำเร็จทางโลก มีตำแหน่งระดับสูงในองค์กรใหญ่ เป็นผู้ปฏิบัติธรรม และมีงานเขียนด้านธรรมะ ตั้งแต่ยังเป็นฆราวาส เมื่อบวชเป็นพระก็เน้นสอนปฏิบัติเพื่อดับทุกข์อย่างเดียวด้วยการเจริญสติ ไม่มีวัตถุมงคล ไม่มีพุทธพาณิชย์ ในการแสดงธรรมครั้งหนึ่ง หลวงพ่อท่านนี้ได้กล่าวถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ไว้ดังนี้ นี่บุญเรานะ ที่เรามีพระเจ้าอยู่หัวที่มีธรรมะ เราก็ต้องมีธรรมะบ้าง เราจะได้ดูดีเหมือนท่าน เอาอย่างท่าน ไม่อย่างนั้นพูดแต่ปากเปล่าๆรักในหลวง รักในหลวง ถามว่าทำอะไรแบบในหลวงบ้างหรือเปล่า มีทานไหม มีอภัยทานไหม เบียดเบียนไหม หยาบคายไหม ซื่อตรงไหม ไม่มีอะไรเอาอย่างท่าน แต่อยากใหญ่อยากโต หาคุณงามความดีไม่ได้ ฉะนั้น ถ้ามีธรรมะ ชีวิตเราจะมีความสุข ตัวเองมีความสุขแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้คนอื่นเห็นด้วย อย่างเวลาเราคิดถึงแบบอย่างของผู้ปกครองที่ดี เราก็นึกถึงในหลวงของเรา นี่ท่านมีคุณสมบัติครบเลย เป็นโมเดลที่ดี เป็นบุญนักหนาแล้ว นานๆจะเกิดพระเจ้าแผ่นดินอย่างนี้สักทีหนึ่ง พระเจ้าแผ่นดินที่มีบารมีขนาดนี้ คุณธรรมขนาดนี้ ไม่ใช่คนธรรมดาหรอก ต้องระดับพระโพธิสัตว์ถึงจะทำได้ ขอสงวนนามพระอาจารย์ท่านนี้ไว้นะครับ เพราะว่าด้วยไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรกระทบถึงท่านอีก เพราะปัจจุบันท่านก็ถูกเข้าใจผิดโดนใส่ร้ายเช่นเดียวกัน แม้สิ่งที่กล่าวหาท่านทั้งหมดจะถูกสื่อตีแผ่ความจริงไปแล้วว่า ท่านไม่ผิดแม้แต่ข้อเดียว ก็ยังมีคนบางกลุ่มปักใจเชื่อว่าท่านผิดอยู่เหมือนเดิม การนำคำพูดของท่านมาเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเล็กน้อยของครูบาอาจารย์ที่เป็นความศรัทธาส่วนบุคคลของผู้เรียบเรียงเท่านั้น ข่าวลือถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทำลายฝ่ายตรงข้ามเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นสงครามในอดีต หรือการหวังกอบโกยผลประโยชน์จากต่างชาติในปัจจุบัน หลายประเทศถูกต่างชาติยึดครองโดยทางอ้อม เช่นทางเศรษฐกิจ ก็เริ่มต้นด้วยการปล่อยข่าวลือทำลายผู้นำเป็นอันดับแรก ซึ่งปัจจุบันลือไปได้ไวกว่าอดีต เพราะผลของความเจริญทางด้านเทคโนโลยีและสื่อออนไลน์ ธุรกิจการค้าก็อาศัยข่าวลือในรูปของงานวิจัยที่มักแสดงผลด้านดี แต่ไม่บอกข้อเสียเพื่อส่งเสริมสินค้าตัวเอง หรือเพื่อทำลายคู่แข่ง สินค้าสุขภาพหลายอย่างทั้งที่มีงานวิจัยรับรองนะครับแต่ต่อมาก็พบว่าไม่ได้ผลจริงหรือหลอกลวง สารเคมีในอาหารและของใช้หลายอย่างอันตรายมากกว่าที่คิดแต่กลับถูกบิดเบือนและยังมีการใช้แบบไม่ระวัง เช่นซิลิโคนในครีมนวดยาสระผมที่อาจก่อปัญหาผมร่วง ฟลูออไรด์และสารฟอกขาวที่อันตรายโดยเฉพาะกับเด็ก สารแทนความหวานน้ำตาล 0% อาจทำให้อ้วนกว่าเดิมอาจก่อมะเร็งทำลายสมอง ครีมล้างหน้าที่อ้างว่ารักษาสิวแต่กลับเป็นสาเหตุของสิวซะเอง ยาลดไข้แก้ปวดที่ช่วยได้แค่บรรเทาแต่ไม่ได้ช่วยรักษาเพราะร่างกายจะหายเองได้แต่กลับส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันให้ต่ำลงขัดขวางกระบวนการซ่อมแซมตัวเอง ส่วนผสมแท้ 100% ก็ขึ้นหน้าหนึ่งมาแล้วนะครับว่าสุดท้ายมีแค่ 1% อาหารเสริมหลายชนิดมีขนาดและปริมาณน้อยหรือเกินกว่าร่างกายรับได้หลายชนิดขาดสารเสริมฤทธิ์ที่ทำให้ได้ผลจริงเท่ากับกินฟรีหรือกินแล้วทำร้ายตัวเองส่งปัญหาต่อสุขภาพระยะยาว หากศึกษาศาสตร์แต่ละด้านให้ลึกจะพบนะครับว่า ความรู้และข้อมูลที่ออกมาจากนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์หรือระดับสากลที่ดูน่าเชื่อถือ อาจไม่ใช่ข้อมูลที่เชื่อถือได้จริง แต่มักเป็นข้อมูลเพื่อประโยชน์ของฝ่ายเขาเท่านั้น ยิ่งเก่งเรียนสูงก็ยิ่งบิดเบือนข้อมูลได้อย่างแยบคาย ดังนั้นการเปิดใจฟังข้อมูลและคำพูดของบุคคลผู้เปี่ยมคุณธรรมและอยู่ในเพศที่ละวางทางโลกแล้ว น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าการเชื่อลมปากของคนไม่มีศีลหรือแค่เพราะว่าเป็นต่างชาติหรือสากล การพูดให้ฟังทุกวันแม้จะไม่เป็นความจริงหากผู้ถูกกล่าวหาไม่มีโอกาสแก้ตัวเมื่อปล่อยไว้ไม่นานคนฟังก็จะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงหรือเกิดการไขว้เขวและเริ่มมีอคติในใจ เป็นหลักจิตวิทยาง่ายๆที่กลุ่มผู้ไม่หวังดีทำอย่างต่อเนื่องหลายปีจนได้ผลและก่อความแตกแยกได้ยิ่งกว่าสมัยพม่าบุกเผากรุงศรีอยุธยา เนื้อหาที่รวบรวมมาไว้ในหนังสือเล่มนี้หวังว่าจะเป็นจุดเล็กๆนะครับที่จะช่วยให้พี่น้องชาวไทยหลายคนได้มองเห็นความจริงได้กว้างขึ้น ผู้เขียนเองไม่มีสีไม่ฝักฝ่ายกลุ่มการเมือง แต่ขอวงเล็บไว้นิดนึง ว่าพ่อผมเป็นเสื้อแดงตัวยงเลยนะครับส่วนพี่ผมก็เสื้อเหลืองตัวเอเลย ผมรักและเข้าใจคนทุกสีนะครับยังมีความเชื่อว่าระดับมวลชนของทุกสีทุกกลุ่มล้วนทำด้วยความหวังดีต่อประเทศต่างคิดว่าตนเป็นฝ่ายถูกโดยเลือกเชื่อข้อมูลที่ต่างกัน หากมีสิ่งใดไม่สมควรหรือผิดพลาดประการใดต้องกราบขออโหสิกรรมต่อทุกท่านไว้ณที่นี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สุดท้ายคนไทยจะรวมเป็นหนึ่งไม่แตกแยกแบ่งฝ่ายกลับมารักและเคารพพระเจ้าอยู่หัวองค์เดียวกันเหมือนเดิม ด้วยความปรารถนาดีต่อทุกฝ่ายทุกสีทุกกลุ่มด้วยความบริสุทธิ์ใจ โจโฉ ธันวาคมพุทธศักราช 2554